สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาระดีที่ควรรู้ พื้นที่ที่ความวุ่นวายของโลกภายนอกจะถูกวางไว้หน้าประตู และเราจะเดินเข้ามานั่งล้อมวงคุยกันด้วยภาษาของหัวใจ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่คุณสละเวลาอันมีค่าในชีวิตประจำวัน เพื่อมาหยุดพักและสำรวจโลกภายในไปพร้อมๆ กับผมในวันนี้ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านคุยในเรื่องที่ดูเหมือนจะง่าย แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมนุษย์เรา นั่นคือการตั้งคำถามครับ พวกเราเติบโตมากับชุดคำถามสำเร็จรูปที่สังคมเตรียมไว้ให้ใช่ไหมครับ ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก เราถูกถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร พอเข้าสู่วัยเรียน เราถูกถามว่าสอบได้เกรดเท่าไหร่ พอเริ่มทำงานคำถามก็เปลี่ยนเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะแต่งงาน เมื่อไหร่จะมีบ้าน เมื่อไหร่จะมีลูก และเมื่อเราแก่ตัวลงคำถามก็อาจจะกลายเป็นว่า มีเงินเก็บพอรักษาตัวไหม เราใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตวิ่งไล่ตอบคำถามเหล่านี้ ตอบเพื่อให้คนอื่นพอใจ ตอบเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ปกติสุข ตอบเพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้กำลังตกขบวนรถไฟแห่งความสำเร็จที่ใครก็ไม่รู้เป็นคนกำหนดเส้นทางไว้ แต่เคยสังเกตไหมครับว่า ในขณะที่เรากำลังง่วนอยู่กับการเตรียมคำตอบให้โลกใบนี้ มีคำถามบางอย่างที่เราไม่เคยเอ่ยถามตัวเองเลย มีมุมมืดบางมุมในจิตใจที่เราไม่เคยส่องไฟฉายเข้าไปถึง เพราะเรากลัวว่าถ้าเราถามคำถามนั้นแล้วคำตอบที่ได้อาจจะทำให้รากฐานชีวิตที่เราสร้างมาพังทลายลง หรือบางทีเราอาจจะแค่ยุ่งเกินกว่าจะได้ยินเสียงกระซิบของมัน วันนี้ผมจึงอยากนำเสนอบทความเล่าเรื่องที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่ก้นบึ้งของหัวใจ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่วิ่งไล่ตามคำตอบที่ถูกต้องมาทั้งชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบว่าคำถามที่เขาถืออยู่นั้น อาจจะไม่ใช่คำถามที่ชีวิตต้องการเลยแม้แต่น้อย เรื่องราวนี้อาจจะยาวสักหน่อย แต่ผมเชื่อว่าทุกวินาทีที่คุณฟัง มันจะค่อยๆ กระเทาะเปลือกที่ห่อหุ้มใจคุณออกทีละชั้นๆ จนกระทั่งคุณมองเห็นเนื้อแท้ของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ลองหาที่นั่งสบายๆ ปรับลมหายใจให้เป็นปกติ แล้วปล่อยให้เรื่องราวนี้ไหลผ่านความรู้สึกของคุณไปนะครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวละครหลักของเราในวันนี้ เขาชื่อว่าคุณกวินครับ คุณกวินในวัย 42 ปี เป็นผู้ชายที่ถ้าใครมองเข้ามาจากภายนอก ก็คงต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละคือภาพแทนของความสมบูรณ์แบบ คุณกวินมีอาชีพเป็นสถาปนิกแถวหน้าของวงการ เขาเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบที่เชี่ยวชาญด้านการสร้างบ้านหรูและอาคารสำนักงานระดับไฮเอนด์ ผลงานการออกแบบของคุณกวิน โดดเด่นด้วยสไตล์โมเดิร์นที่เฉียบคม เน้นเส้นสายที่ตรงไปตรงมา กระจกบานใหญ่ที่เปิดรับแสง และโครงสร้างเหล็กที่แข็งแกร่ง ทุกตารางนิ้วในงานของเขาผ่านการคิดคำนวณมาอย่างดีที่สุด ไม่มีพื้นที่ไหนที่ไร้ประโยชน์ ทุกอย่างต้องมีฟังก์ชัน ทุกอย่างต้องมีเหตุผล ชีวิตส่วนตัวของเขาก็ดูเหมือนจะถูกออกแบบมาอย่างดีไม่แพ้งานสถาปัตยกรรม คุณกวินอาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์หรูใจกลางเมืองที่มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาโค้งสวยที่สุด เขาขับรถยุโรปนำเข้ารุ่นล่าสุด เขามีตารางออกกำลังกายที่เคร่งครัด เขาทานอาหารคลีนที่คำนวณแคลอรี่มาแล้ว และเขามีกลุ่มเพื่อนสังคมชั้นสูงที่มักจะนัดสังสรรค์กันในลาวน์หรูๆทุกคืนวันศุกร์ ทุกอย่างในชีวิตเขาคือโครงสร้างที่แข็งแรง เหมือนเสาเข็มที่ตอกลงไปลึกสุดดิน เพื่อค้ำยันตึกระฟ้า แต่ในความเงียบงันของเพนท์เฮาส์ราคาเกือบ100 ล้านบาท ในช่วงเวลาตี 2ที่เขามักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก คุณกวินกลับได้ยินเสียงสะท้อนที่ว่างเปล่า เสียงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันก้องมาจากภายในอกข้างซ้ายของเขาเอง คุณกวินมักจะมีความรู้สึกประหลาดที่เขาอธิบายให้ใครฟังไม่ได้ มันคือความรู้สึกเหมือนเขากำลังสร้างบ้านให้คนทั้งโลก แต่ตัวเองกลับไม่มีที่อยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีบ้านในทางกายภาพนะครับ เขามีบ้านที่สวยมาก แต่ในทางความรู้สึก เขาเหมือนคนเร่ร่อนที่วิ่งวุ่นไปมาท่ามกลางโครงสร้างคอนกรีตที่เย็นเฉียบ ทุกเช้าที่เขาผูกเนคไทหน้ากระจก เขาจะเห็นชายวัยกลางคนที่ดูภูมิฐาน จ้องตอบกลับมาด้วยแววตาที่เหนื่อยล้าลึกๆ แววตานั้นเหมือนกำลังตะโกนถามอะไรบางอย่าง แต่คุณกวินเลือกที่จะกลบมันด้วยการฉีดน้ำหอมราคาแพง ใส่สูทที่ตัดเย็บอย่างประณีต และรีบออกจากห้องไปสู่โลกแห่งการประชุมและการเซ็นสัญญา ความขัดแย้งในใจของเขาเริ่มรุนแรงขึ้น เมื่อเขาได้รับรางวัลสถาปนิกแห่งปี บนเวทีอันทรงเกียรติ แสงสปอตไลท์สาดส่องลงมาที่ตัวเขา เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วฮอลล์ รอยยิ้มแสดงความยินดีจากคู่แข่งและพันธมิตรทางธุรกิจรายล้อมรอบตัว ในวินาทีที่เขาจับถ้วยรางวัลที่ทำจากคริสตัลเย็นเฉียบ เขากลับรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แล่นพล่านไปถึงขั้วหัวใจ แทนที่จะเป็นความปิติยินดี เขากลับรู้สึกหวาดกลัว เขากลัวว่าถ้าวันหนึ่งแสงไฟเหล่านี้ดับลง ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้เป็นคุณกวินสถาปนิกชื่อดังอีกต่อไป เขาจะเหลืออะไร ตัวตนของเขาถูกผูกติดอยู่กับสิ่งที่เขาสร้าง สิ่งที่เขามี และสิ่งที่คนอื่นมองเห็น จนเขาจำไม่ได้แล้วว่า เนื้อแท้ของกวินคือใครกันแน่ เขาเหมือนตึกระฟ้าที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า แต่บานรากข้างล่างกำลังถูกปลวกแทะกินโดยไม่รู้ตัว วันหนึ่ง จุดเปลี่ยนของชีวิตก็มาถึงโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัว มันเป็นวันที่ฝนตกหนักอย่างบ้าคลั่งในกรุงเทพมหานคร ท้องฟ้ามืดครึ้มราวกับกลางคืนทั้งที่เป็นเวลาบ่าย 3 โมง คุณกวินเพิ่งเสร็จจากการประชุมเครียดที่ยืดเยื้อมานานกว่า 5 ชั่วโมง ลูกค้ารายใหญ่ปฏิเสธแบบร่างที่เขาภูมิใจที่สุด ด้วยเหตุผลที่ว่ามันดูสมบูรณ์แบบจนไร้ชีวิตชีวา คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงเข้าไปในปมด้อยที่เขารู้สึกอยู่ลึกๆ เขาเดินออกจากห้องประชุมด้วยความโมโหและความสับสน เขาปฏิเสธคนขับรถและเลือกที่จะขับรถออกมาเอง ฝนที่ตกลงมากระทบกระจกรถอย่างรุนแรงทำให้ทัศนวิสัยแย่ลง การจราจรเป็นอัมพาต แสงไฟท้ายรถสีแดงเรียงยาวเป็นกิโลเมตร เหมือนแม่น้ำสายเลือดที่หยุดนิ่ง ภายในรถหรูที่เงียบสงัด คุณกวินรู้สึกเหมือนอากาศกำลังจะหมดไป มือของเขากำพวงมาลัยแน่นจนข้อขาว หัวใจเต้นรัวแรงเหมือนจะหลุดออกมานอกอก มันไม่ใช่แค่อาการเครียด แต่มันคือสภาวะ Panic Attack เขาหายใจไม่ออก เขารู้สึกว่ากำแพงคอนกรีตที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองตลอด 40 ปี มันกำลังพังทลายลงมาทับเขา เขาต้องการหนี หนีไปให้พ้นจากความสำเร็จจอมปลอมนี้ หนีไปให้พ้นจากตัวตนที่เขาแบกไว้ เขาตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ เพื่อหนีรถติด โดยไม่รู้เลยว่าซอยนั้นจะพาเขาไปที่ไหน เขาขับลัดเลาะไปตามทางที่แคบลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงย่านเมืองเก่าที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยตึกแถวไม้เก่าๆ บรรยากาศที่นี่ดูเหมือนเวลาจะเดินช้ากว่าโลกภายนอก ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองฝอย รถของเขาค่อยๆไหลไปหยุดที่หน้าตึกแถวไม้สองชั้นคูหาหนึ่ง ที่มีแสงไฟสีอบอุ่นลอดออกมาจากบานหน้าต่างกระจก ด้านหน้ามีป้ายไม้เก่าๆ เขียนด้วยลายมือหวาดๆว่า คลินิกซ่อมเครื่องสาย ลุงไม้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่อาจทราบได้ อาจจะเป็นแรงดึงดูดบางอย่าง หรืออาจจะเพราะเครื่องยนต์รถของเขาดับลงอย่างกระทันหันหน้าบ้านหลังนั้นพอดี คุณกวินจำต้องลงจากรถท่ามกลางสายฝนปรอยๆ เพื่อไปขอความช่วยเหลือ เขาผลักประตูไม้บานเก่าที่มีกระดิ่งทองเหลืองแขวนอยู่ เสียงกระดิ่งดังกริ้นกังวานเบาๆ แต่ก้องกังวานไปในความเงียบของร้าน เมื่อก้าวเข้ามา สิ่งแรกที่ปะทะประสาทสัมผัสของเขา คือกลิ่น กลิ่นหอมของไม้เก่า กลิ่นยางสน กลิ่นวานิช และกลิ่นกาแฟจางๆ มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด ภายในร้านเต็มไปด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ทั้งไวโอลิน วิโอลา เชลโล ที่แขวนเรียงรายอยู่บนผนัง บ้างก็เก่าคร่ำคร่า บ้างก็งามงามเหมือนใหม่ และที่มุมห้องลึกเข้าไปภายใต้แสงไฟจากโคมไฟตั้งโต๊ะ มีชายชราคนหนึ่ง นั่งหันหลังให้ประตูกำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่างอยู่อย่างมีสมาธิ ชายชราคนนั้นคือลุงไม้ หรือครูไม้ ช่างซ่อมไวโอลินวัย 70 ปี ผู้มีผมสีดอกเหลาและสวมแว่นสายตากรอบหนา เขาใส่ผ้ากันเปื้อนหนังที่เต็มไปด้วยรอยเปื้อนและร่องรอยของการใช้งาน ลุงไม้ค่อยๆหันกลับมามองผู้มาเยือนด้วยสายตาที่สงบนิ่ง ภายใต้กรอบแว่นนั้นมีดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก รถเสียหรือใจเสียล่ะพ่อหนุ่ม ลุงไม้เอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่นุ่มนวล ราวกับเสียงของเชลโลที่ถูกสีอย่างแผ่วเบา คำถามนั้นทำให้คุณกวินชะงักไป เขาเตรียมคำตอบเรื่องรถเสียไว้แล้ว แต่คำว่าใจเสียมันกระแทกใจเขาอย่างจัง รถดับครับ คุณกวินตอบตะกุกตะกัก ขอโทษที่รบกวนครับ ผมแค่จะขออาศัยหลบฝนและโทรเรียกช่าง เชิญสิ เข้ามานั่งพักก่อน ฝนข้างนอกมันหนาว แต่ข้างในนี้อุ่น กาแฟเพิ่งต้มเสร็จพอดี ลุงไม้ผายมือไปที่เก้าอี้ไม้ตัวเก่าฝั่งตรงข้ามโต๊ะทำงาน คุณกวินเดินเข้าไปนั่งลงอย่างว่าง่าย เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าบนโต๊ะทำงานนั้นมีไวโอลินตัวหนึ่งที่สภาพดูย่ำแย่มาก ไม้แผ่นหน้าแตกเป็นรอยยาว คอไวโอลินหัก และสีซีดจางจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม มันยังซ่อมได้เหรอครับ สภาพขนาดนี้ คุณกวินถามด้วยความสงสัยตามประสาคนมองโลกในแง่โครงสร้างและความคุ้มค่า ถ้าเป็นผม ผมคงทิ้งแล้วซื้อใหม่ง่ายกว่าเยอะ ลุงไม้หัวเราะในลำคอเบาๆ พลางหยิบชิ้นส่วนไม้ชิ้นเล็กๆ ขึ้นมาขัดด้วยกระดาษทรายอย่างเบามือ พ่อหนุ่ม ของบางอย่าง คุณค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่มันอยู่ที่เรื่องราวที่มันผ่านมา ไวโอลินตัวนี้อายุ100 กว่าปีแล้วนะ มันผ่านสงคราม ผ่านการเดินทางข้ามทวีป ผ่านมือคนเล่นมันนับไม่ถ้วน รอยแตกพวกนี้ไม่ใช่ตำหนิ แต่มันคือแผลเป็นแห่งชีวิตที่ทำให้เสียงของมันมีเอกลักษณ์ ลุงไม้วางกระดาษทรายลง แล้วมองหน้าคุณกวินตรงๆ คนเราก็เหมือนไวโอลิน เรามักจะคิดว่าเราต้องสมบูรณ์แบบ ไร้รอยขีดข่วน เคลือบเงาวับจับตา ถึงจะมีค่า ถึงจะเล่นเพลงเพราะ แต่รู้ไหม ไวโอลินที่ใหม่แกะกล่อง ไม้มันยังดิบอยู่ เสียงมันจะแข็ง ทื่อไม่มีวิญญาณ ต้องรอให้มันถูกเล่น ถูกสั่นสะเทือน ผ่านร้อนผ่านหนาว เนื้อไม้ถึงจะคลายตัว ถึงจะเริ่มกังวาน บทสนทนาเริ่มลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางเสียงฝน คุณกวินเริ่มเปิดใจเล่าถึงความอึดอัดที่เขามี เล่าถึงงานสถาปัตยกรรมที่ต้องแปะทุกกระเบียดนิ้ว เล่าถึงความคาดหวังที่เขารู้สึกว่าแบกไว้จนหลังแอ่น ผมสร้างตึกที่แข็งแรงที่สุด ออกแบบโครงสร้างที่ซับซ้อนที่สุด แต่ทำไม ผมถึงรู้สึกว่าข้างในผมมันกลวงเปล่า มันพร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อครับลุง คุณกวินถามเสียงสั่น ลุงไม้หยิบไวโอลินตัวนั้นขึ้นมา แล้วชี้ไปที่ช่องว่างภายในกล่องเสียง เห็นไหม ไวโอลินต้องกลวงนะ ถึงจะมีเสียง ถ้าข้างในมันตัน ถ้าเรายัดนุ่นหรือเทปูนลงไปจนเต็ม มันก็แค่ท่อนไม้หนักๆท่อนหนึ่งที่ไม่มีวันร้องเพลงได้ ความว่างเปล่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวพ่อหนุ่ม ความว่างเปล่าคือพื้นที่ให้เสียงสะท้อนกังวาน สิ่งสำคัญคือเธอใส่อะไรลงไปในความว่างเปล่านั้นต่างหาก ลุงไม้ลุกขึ้น เดินไปหยิบเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่ดูเหมือนสิ่วอันเล็กๆ แล้วหันกลับมาถามคำถามที่เปลี่ยนชีวิตคุณกวินไปตลอดกาลพ่อหนุ่ม เธอบอกว่าเธอเป็นสถาปนิก เธอสร้างบ้านให้คนอื่น เธอสร้างกำแพง สร้างหลังคา เพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัย แต่ลุงอยากถามเธอคำเดียว ถ้าวันนี้พายุพัดเอากำแพงที่เธอสร้างพังลงไปหมด ถ้าไฟไหม้เผาผลาญตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าแผ่นดินไหวกลืนกินทรัพย์สินเงินทองของเธอไปจนเกลี้ยง ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้น ใครคือคนที่ยืนอยู่ และคนคนนั้นมีค่าพอที่จะถูกรักไหม ถ้าเขาไม่มีอะไรติดตัวเลย คำถามนั้นดังก้องในหัวของคุณกวินเหมือนระฆังใบใหญ่ที่ถูกตีอย่างแรง มันไม่ใช่คำถามว่าจะแก้วิกฤตยังไง แต่มันคือคำถามถึงตัวตนที่แท้จริง เขาตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่าเขาใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างเปลือกนอกที่สวยหรู เพื่อปกปิดความกลัวว่าเนื้อในของเขาไม่มีค่า เขาคิดว่าถ้าเขารวยเขาจะถูกรัก ถ้าเขาเก่งเขาจะได้รับการยอมรับ แต่เขาไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ถ้าฉันเป็นแค่กวิน กวินธรรมดาดาที่ไม่ใช่นักออกแบบแห่งปี ฉันยังจะรักตัวเองได้ไหม น้ำตาของลูกผู้ชายที่กลั้นมานานไหลออกมาเงียบๆต่อหน้าชายชราแปลกหน้า คุณกวินร้องไห้เหมือนเด็กที่หลงทาง แล้วเพิ่งหาทางกลับบ้านเจอ ลุงไม้ไม่ได้พูดปลอบโยนด้วยคำสวยหรู แต่แกหยิบไวโอลินตัวหนึ่งมาสี เสียงเพลง Canon in D ดังขึ้นอย่างเชื่องช้า แต่มันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบ มันมีเสียงเสียดสีของสาย มีเสียงสั่นเครือ แต่มันกลับไพเราะและจริงใจที่สุดเท่าที่คุณกวินเคยได้ยินมา ฟังเสียงนี้สิ ลุงไม้พูดขณะสี มันเกิดจากแรงตึง ถ้าสายหย่อนเกินไปก็ไม่มีเสียง ถ้าตึงเกินไปสายก็ขาด ชีวิตก็เหมือนกัน เราต้องหาจุดที่พอดี ระหว่างความคาดหวังกับการปล่อยวาง และที่สำคัญ อย่าลืมฟังเสียงไม้ของตัวเอง อย่ามัวแต่ฟังเสียงปรบมือของคนอื่น หลังจากคืนนั้นที่ฝนตกหนัก คุณกวินไม่ได้ลาออกจากงาน ไม่ได้หนีไปบวชหรือทิ้งทรัพย์สินทั้งหมด เขายังคงเป็นสถาปนิก ยังคงไปทำงาน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือแววตาและหัวใจของเขา คุณกวินเริ่มมองงานออกแบบของเขาด้วยสายตาใหม่ เขาไม่ได้มองแค่เส้นสาย ความสวยงามหรือความเนียบกริบอีกต่อไป แต่เขาเริ่มมองหาพื้นที่หายใจในงานออกแบบ เขาเริ่มฟังเสียงของลูกค้ามากขึ้น ไม่ใช่แค่ฟังว่าเขาอยากได้ห้องกี่ห้อง แต่ฟังว่าเขาอยากใช้ชีวิตยังไงในบ้านหลังนี้ มีอยู่วันหนึ่งในที่ประชุมบริษัท เมื่อลูกน้องคนหนึ่งทำโมเดลบ้านผิดสเกลไปเล็กน้อย แทนที่เขาจะระเบิดอารมณ์และสั่งรื้อทำไมเหมือนเมื่อก่อน คุณกวินกลับหยิบโมเดลชิ้นนั้นขึ้นมาดู แล้วยิ้มออกมา ตรงที่มันเบี้ยวเนี่ย แสงมันเข้าสวยดีนะ มันทำให้เกิดเงาที่แปลกตา บางทีความไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเป็นคำตอบที่เราตามหาก็ได้ ลองปรับแบบตามรอยเบี้ยวนี้ดูไหม ลูกน้องทั้งห้องประชุมเงียบกริบด้วยความตกตะลึง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแห่งความโล่งใจ บรรยากาศในออฟฟิศที่เคยตึงเครียดเหมือนสนามรบ เปลี่ยนเป็นบรรยากาศของการสร้างสรรค์ที่ลื่นไหล คุณกวินเริ่มกลับบ้านเร็วขึ้น เพื่อมานั่งดูพระอาทิตย์ตกที่ระเบียง ไม่ใช่เพื่อถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย แต่เพื่อซึมซับแสงสีส้มนั้นด้วยตาตัวเอง เขาเริ่มถามตัวเองทุกเช้าหน้ากระจกว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ใจของฉันยิ้มได้บ้าง แทนที่จะถามว่าวันนี้ฉันต้องทำให้โลกประทับใจ เขายังคงแวะไปหาลุงไม้ที่ร้านซ่อมไวโอลินบ่อยๆ บางครั้งก็แค่เอาขนมไปฝาก บางครั้งก็ไปนั่งดูแกทำงานเงียบๆ เขาได้เรียนรู้ว่าการซ่อมแซมจิตใจก็เหมือนการซ่อมไวโอลิน มันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน และที่สำคัญต้องใช้วัสดุที่ดีที่สุด นั่นคือความเมตตาต่อตัวเอง เพื่อผสานรอยร้าวเหล่านั้นให้กลายเป็นลวดลายที่สวยงาม ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณกวินอาจจะเป็นเรื่องราวของใครหลายๆ คนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ เราทุกคนต่างเป็นสถาปนิกที่ออกแบบชีวิตของตัวเอง เราพยายามสร้างตึกที่สูงที่สุด แข็งแรงที่สุด จนลืมไปว่าผู้อาศัยตัวจริงคือจิตวิญญาณของเรา ต้องการเพียงแค่ความอบอุ่นและความเข้าใจ คำถามที่ลุงไม้ถามคุณกวิน เป็นคำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้ทุกท่านในวันนี้ครับ ถ้าลอกเปลือกนอกออกจนหมด ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินและคำชื่นชม คนที่เหลืออยู่ข้างในนั้นคือใคร และคุณพร้อมที่จะโอบกอดเขาด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขหรือยัง ลองหาเวลาเงียบๆถามคำถามนี้กับตัวเองดูนะครับ คำตอบที่ได้อาจจะไม่สวยหรู แต่มันจะเป็นคำตอบที่จริงที่สุด และความจริงนั้นจะปลดปล่อยคุณจากพันธนาการที่คุณสร้างขึ้นเอง มันจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อความสำเร็จ ต่อความล้มเหลว และต่อความหมายของการมีชีวิตอยู่ไปตลอดกาล
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและรับฟังเรื่องราวในวันนี้จนจบ หวังว่าเรื่องราวของไวโอลินเก่าและสถาปนิกผู้แสวงหา จะช่วยจุดตะเกียงดวงเล็กๆในหัวใจของคุณให้สว่างไสวขึ้น ท่ามกลางความมืดมิดของโลกใบนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต และค้นพบเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดในหัวใจของตัวเองนะครับ สวัสดีครับ